สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขา 1 ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นุ่นมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ รุ่น 3.0V Midnight นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2014 คันนี้เลยค่ะสำหรับราคาป้ายแดงนะคะ เปิดตัวอยู่ที่ 1,500,000 บาทค่ะ แต่เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายเพียง 659,000 บาทนะคะ สำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโฉมแชมป์นะคะ ถือว่าเป็นรถขายดีอันดับหนึ่งนะคะเรามาเริ่มกันที่กระจังด้านหน้าของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะใกล้ๆกันนะคะ อันนี้จะเสริมมาในไฟตัดหมอกนะคะส่องสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนทุกเส้นทางนะคะ ถัดมาที่ล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็น 6 ก้านคู่รมดำนะคะ และยางนะคะ เป็นยางปี 2018 ค่ะ มาที่ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ฝาครอบนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถัดมาที่มือจับประตูด้านนอกนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ ทั้ง 4 บานค่ะและด้านล่างนะคะ เป็นบันไดข้างนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ ได้มีการเสริมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมตัวไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ ได้มีการออกแบบนะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะ และได้มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยนะคะ ด้วย มือจับ ด้านท้ายนะคะ เป็นแบบ โครเมียมนะคะโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามและลงตัวอย่างมากนะคะ สำหรับ Fortuner นะคะ คันนี้เป็น 3.0 นะคะ V นะคะ ปี 2014 นะคะเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูด้านหลังนะคะ สำหรับภายในนะคะ จะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ เบาะ 3 แถวนะคะ แอร์ราว 3 ตอนนะคะโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะสำหรับเบาะแถวหลังนะคะ สามารถพับเก็บขึ้นได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะในการวางสัมภาระด้วยนะคะอำนวยความสะดวกเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้ค่ะ และด้านท้ายนะคะ ได้มีการเสริมไฟทับทิมนะคะ เพื่อเพิ่มความ ป้องกันนะคะ ให้แสงนั้นสะท้อนนะคะกับรถที่ขับตามนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ และกระจกนะคะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ ดูทันสมัยดุนะคะ เร้าใจนะคะ ดูแลรักษาง่ายสปอร์ตมากเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ และด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ เป็นปุ่มนะคะไว้สำหรับปรับนะคะ กระจกไฟฟ้ามองข้างค่ะ มาที่คอนโซลกลางนะคะ ได้มีการติดตั้งเครื่องเสียงแบบจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 5 นิ้วนะคะ สามารถใส่ CD เสียบ USB ฟัง MP3 ได้นะคะ และแอร์นะคะเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ และเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีดด้วยนะคะ สำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมาก เบาะของเรานะคะ ไม่ฉีกขาดแน่นอนนะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นแอร์แบ็กนะคะ 1 คู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านในกันบ้างนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยว่านั่งได้อย่างสะดวกสบายค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะนะคะ ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะคะ สำหรับห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 3.0V นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ 2,989 ซีซีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะสำหรับรถสมรรถนะแบบนี้นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ คานหน้านะคะ เป็นคานหน้าเดิมๆนะคะ น็อตนะคะ ไม่เคยขยับ ไม่เคยผ่านการไขมาก่อนนะคะ เครื่องยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการตัดต่อนะคะ น้ำมันไม่ไหลเยิ้มแน่นอนค่ะ นี่มาดูที่แก้มซ้ายนะคะ โอ้โห น็อตนะคะ ไม่ขยับแน่นอนค่ะ เดิมๆเลยนะคะ รถนี่ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะสำหรับ